มาติดตามเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญกันค่ะ ล่าสุดเองก็มีความเห็นจากท่านนายกนะคะ บอกว่าไม่ขัดทั้งเรื่องของฝ่ายค้านที่เสนอมาเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ครับ
แต่ว่าทุกอย่างก็ขอให้เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็ได้ชี้แจงถึงเรื่องนี้ พูดถึงข้อเสนอที่ฝ่ายค้านเนี่ยเรียกร้องให้แก้อำนาจและที่มาของสมาชิกวุฒิสภา สองร้อยห้าสิบ คน ก่อนที่จะมีการแก้มาตรา สองห้าหก เปิดทางสสร เพราะว่าไม่ไว้ใจสวที่มาจากการแต่งตั้งท่านนายกบอกว่าก็ไม่ได้มีข้อขัดแย้งอะไรกับใครทั้งสิ้น ก็เป็นเรื่องที่จะต้องหารือกันในแต่ละพรรค ซึ่งพรรคร่วมรัฐบาลก็จะต้องเตรียมการว่าจะแก้ไขอย่างไรให้เป็นไปตามขั้นตอน ก็จะต้องพิจารณาในส่วนของคณะกรรมาศึกษาที่ศึกษาแนวทางแก้ไขรัฐธรรมนูญ เพื่อให้สอดคล้องกับสิ่งที่พรรคฝ่ายค้านเขาเสนอเข้ามาด้วย รวมถึงภาคประชาชน และเมื่อทุกอย่างได้ข้อสรุปก็จะเข้าสู่กระบวนการตามขั้นตอนที่ระบุเอาไว้ในรัฐธรรมนูญค่ะ
ข้อขัดแย้งอะไรกับใครทั้งสิ้น ก็เป็นเรื่องของการหารือร่วมกันของแต่ละพรรคนะครับ แล้วก็พรรคร่วมรัฐบาลนะครับ ก็ต้องเตรียมการเรื่องเหล่านี้ว่าจะแก้ไขกันอย่างไรนะครับ ต่อไปเป็นไปตามขั้นตอนนะครับ อันนี้ก็อาจจะต้องไปพิจารณาในส่วนของคณะกรรมการการมาธิการวิสามัญศึกษาแนวทางการแก้ไขนะครับ เพื่อสอดคล้องกันในสิ่งที่ พรรคฝ่ายค้านได้เสนอเข้ามาด้วยนะครับ ในส่วนของรัฐบาล นะครับภาคประชาชนก็ต้องรอความชัดเจนให้หมดนะครับ เมื่อทุกอย่างมาได้ข้อสรุปแล้วก็จะเข้าสู่กระบวนการตาม
วันนี้พลเอกประยุทธ์ยังได้พูดถึงกรณีการตั้งศูนย์ฟื้นฟูเศรษฐกิจที่จะมีการประชุมกันในวันพรุ่งนี้นะคะ ถือว่าเป็นนัดแรกด้วยพลเอกประยุทธ์บอกว่าสิ่งสำคัญก็คือเน้นเรื่องของการแก้ปัญหาเศรษฐกิจปากท้อง การบริโภคการจ้างงาน ซึ่งก็จะมีกระทรวงแรงงานเป็นแม่งานเหมือนกับการจัดเอ็กซ์โปการจ้างงาน เพราะว่ามีทั้งในส่วนของรัฐบาลในส่วนของภาคเอกชนต่างชาติ การแก้ปัญหาหลายกลุ่มกิจการสังคม หลายแสนตำแหน่ง ซึ่งก็ต้องสร้างความสมดุลไปด้วยกันเพื่อให้เกิดการรับรู้ค่ะส่วนเรื่องของความคืบหน้าในการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะ ล่าสุดก็มีการรายงานเมื่อช่วงหนึ่งทุ่มตรงที่ผ่านมารองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐค่ะ บอกว่าที่ประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคเห็นชอบให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ โดยมอบหมายให้นายวิรัชรัตนเศรษฐ์ประธานวิปรัฐบาลไปพูดคุยแล้วก็หารือกับพรรคร่วมรัฐบาล ซึ่งก็จะมีกำหนดการในวันพรุ่งนี้ สิบเก้า สิงหาคมค่ะ
ขณะที่การประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้นะครับเขาก็เคาะกันหลายเรื่องหนึ่งในนั้นนะฮะที่หลายคนให้ความสนใจกันอยู่ว่าเอ๊ะตกลงแล้วเนี่ยโฆษกรัฐบาลคนใหม่จะเป็นใครนะครับเคาะไปที่นายอนุชาบูรพชัยศรีครับเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการให้เป็นโฆษกนะครับประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคนใหม่แทนนางนฤมลพินโยสินวัตรที่ไปเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงาน
ค่ะ อืม
นายอนุชาครับเป็นนักธุรกิจที่ก้าวเข้าสู่วงการการเมืองในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหลังจากทำงานภาคเอกชนนะครับมากว่า ยี่สิบ ปีด้านธุรกิจเครื่องจักรกลหนักที่ใช้ในการก่อสร้าง เคยได้รับการเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานคร สอง สมัยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ แล้วก็ปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบสี่ ในสังกัดพรรคประชาธิปัตย์ ขณะที่ในการเลือกตั้งนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นายอนุชาครับได้ลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นครั้งที่สาม แต่ว่าไม่ได้รับการเลือกตั้งนะครับ ปัจจุบันนายอนุชาดำรงตำแหน่งเป็นเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ก่อนที่ประชุมครม.จะเห็นชอบแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคนใหม่ครับ
คุณผู้ชมคะยังอยู่ที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะวันนี้ต้องบอกว่าช่วงเที่ยงตรงเกิดปรากฏการณ์พระอาทิตย์ทรงกลดคุณเทกหลายคนตกอกตกใจหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายรูปเลยเพราะเขาบอกว่าปรากฏการณ์ที่ว่านี้ถือว่าเป็นลางดีนะ
อืม ครับ อา
ก็ว่าน่าจะมีสิ่งที่เป็นสิ่งดีๆเนี่ยเข้ามาประกอบกับรัฐมนตรีประยุทธ์สองทับสองเพิ่งมีการถ่ายรูปไปนี่เพิ่งเริ่มทำงานไปเองเขาก็บอกว่าแบบนี้แหละน่าจะเป็นลางดีแน่นอนแล้ววันนี้ซินแสภานุวัฒน์มาที่ทำเนียบรัฐบาลด้วย
สดๆเลยอา ครับ
ผู้สื่อข่าวเจอก็เลยจ่อไมค์ถามกันหน่อยต้องบอกว่าซินแสท่านนี้ก่อนหน้านี้เขาเคยทำนายแล้วบอกว่าบิ๊กตู่เนี่ยอยู่ยาวแน่นอนวันนี้ก็เลยมาย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะซึ่งซินแสภานุวัฒน์เองก็บอกว่าวันนี้ก็มาทำนายนะก็มาดูเรื่องของภาพรวมของคณะรัฐมนตรีแล้วก็บอกว่ารัฐมนตรีชุดนี้มีดวงดีมากกว่าดวงไม่ดีจึงเชื่อว่าจะทำให้การทำงานของรัฐบาลเนี่ยสามารถคลี่คลายไปได้นักข่าวก็เลยถามเอาละถ้าดีแบบนี้การเมืองเนี่ยจะมีวิกฤตอะไรหรือไม่เดี๋ยวฟังคำตอบกันค่ะ
ครับ
ชงของท่านนายกอะ พ้นฮะพอปีหน้าตรุษจีนไปแล้วก็พ้นโปร่งแล้วคราวนี้ท่านก็ สามารถนำนาวารัฐบาลก้าวเดินไปได้ด้วยดี เพียงแต่ว่าปีนี้ชงหลายคนไงที่เมื่อกี้อาจารย์บอกอะทั้งคุณสุริยะทั้งคุณสมศักดิ์พวกแกนนำต่างๆนั่นแหละอยู่ในเคราะห์หมดคุณธรรมนัสก็อยู่ในเคราะห์ถึงได้มีแต่เรื่องที่ผ่านมานะแต่พอพ้นเคราะห์โปร่งหมดทุกอย่างปีหน้าดวงดีมากยิ่งขึ้นกว่าปีนี้ นะจะทำให้สามารถฟันฝ่าฟันพ้นวิกฤตได้
นี่ค่ะภาพรวมของครม.ชุดนี้เดี๋ยวปีหน้าดวงดีกว่าปีนี้อีกนะคุณเทกคราวนี้ผู้สื่อข่าวก็เลยบอกว่าซินแสเจาะไปเลยได้ไหมเป็นรายบุคคลเลยไปดูเรื่องของท่านนายกก่อนเลยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาดวงเป็นอย่างไรบ้างซินแสบอกว่าโอ้โหถ้าวิเคราะห์กันแล้วเนี่ยพลเอกประยุทธ์เนี่ยคือพ้นเคราะห์ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมแล้วนะแต่ว่าปีนี้เนี่ยยังอยู่ในปีชงอยู่แต่ก็จะไม่หนักหนาเหมือนช่วงที่ผ่านมาแล้วมันเริ่มจะดีขึ้นเริ่มจะคลี่คลายแล้วแล้วก็บอกว่าตนเองเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์ไปแล้วว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยจะเป็นนายกถึงสองสมัยตอนนั้นมีคนค้านด้วยนะบอกจะเป็นได้อย่างไรแต่ที่เป็นไปได้เพราะว่ามีสถานการณ์โควิด
อืม ครับ อื ม
สิบเก้า เข้ามาทำให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยกลายเป็นคนดังไปทั่วโลกทุกอย่างก็อยู่ที่การกระทำของท่านทำงานด้วยความบริสุทธิ์ใจนักข่าวก็เลยถามอิงกับกระแสตอนนี้เลยคุณเถกบอกเรื่องการชุมนุมล่ะกลุ่มนักศึกษาล่ะยังไงซินแสก็บอกว่าเรื่องนี้ก็อยากให้แยกแยะเรื่องของข้อเสนอใดเป็นเรื่องที่ดีเรื่องใดเป็นเรื่องที่ไม่ดีแล้วก็จะสามารถทำให้ทุกอย่างเนี่ยก้าวเดินต่อไปได้เดี๋ยวฟังเสียงหน่อยค่ะ
ครับ อา
บอลนี้ต้องอยู่สองสมัย มีคนบอกว่าเป็นไปได้ยังไง ประมาณธันวามกราแย่แน่ปรากฏโควิดมาช่วยทีเดียว เลยกลายเป็นว่าท่านก็กลายเป็นดังทั่วทั่วโลกเลย แต่ที่ timing ชีวิตคนเรามันมีไง ไงพอถึงเวลาถ้าดวงดีมันก็สารหลายอย่างมาเคลื่อนหนุนให้เราดี ก็อยู่ที่การกระทำด้วยเพราะท่านนายกทำงานด้วยความบริสุทธิ์ใจ ไม่เคยไปสร้างอะไรต่ออะไรแรงกดดันหรือปัญหาเหมือนแต่ผู้สื่อข่าวเออไม่ใช่เรื่องของนักศึกษาไหมท่านก็ไม่ได้มาลงมาเอ่อมาทำลายหรือมาอะไรต่ออะไรให้เขา เอ่อเขาเรียกอะไรแสดงความคิดเห็นตามที่เขาต้องการเพียงแต่อย่างที่ให้ข้อคิดว่าข้อคิดเห็น
ซินแสบอกเพิ่มเติมด้วยนะคะ บอกว่าวันนี้เองก็ต้องมองด้วยว่าสถานการณ์เช่นนี้ใครที่จะเหมาะกับเป็นการเป็นนายก เพื่อความมั่นคงของรัฐบาลก็ต้องมีคนคุมเกมทุกอย่างให้อยู่ในกรอบ และเดือนนี้ก็ถือว่าเป็นเดือนลิงหลอกเจ้า จะวุ่นวายสารพัดปัญหา ส่วนเดือนหน้าเนี่ยก็จะมีเรื่องจุกจิกกันอยู่ แต่อยากให้โฟกัสแล้วก็เป็นห่วงเลยคือเดือนตุลาคมค่ะ ซินแสบอกว่าจะมีปัญหา คือถ้าเบรกให้คือถ้าเบรกไม่ดีเนี่ยจะมีฟืนไฟหรือว่าเสียเลือดเสียเนื้อได้
อืม
เดี๋ยวฟังเพิ่มเติมจากซินแสกันค่ะ
บอกแต่แรกว่าท่านต้องอยู่สองสมัยแต่ว่าอาจจะมีเรื่องของเอ่ออะไรเกมการเมืองมีเรื่องของการสร้างกระแสขึ้นมาไม่รู้นะผมบอกให้คนไทยรู้ไว้นิดนึงว่าเราอย่าไปหลงกลกับคนที่คิดไม่ดีเพราะต้องการให้เมืองไทยเราปั่นป่วน ให้วุ่นวาย แล้วคนที่เขาหวังนี่เขาก็จะได้นั่งหัวเราะพวกเราแต่พวกเราที่เดือดร้อนเช่นอย่าไปเดินตามเกมของคนที่ต้องการมาสร้างความปั่นป่วนให้กับประเทศชาติ นะเห็นแก่ประเทศชาติ
ทำเนียบรัฐบาลนะฮะเป็นเกิดพระอาทิตย์ทรงกรดพาไปดูที่รัฐสภากันบ้างนะครับนักข่าวก็ไปถามท่านชวนหลีกภัยนะฮะว่ากรณีที่ทางด้านสสของพรรคก้าวไกลเนี่ยเขามีการถอนชื่อในญัตติแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ
ทางด้านประธานชวนนะฮะบอกว่าไม่มีปัญหาเกี่ยวกับความสมบูรณ์ของร่างนะครับโดยให้เหตุผลว่าเพราะว่าสามารถเนี่ยขีดฆ่าชื่อของสสดังกล่าวเนี่ยออกได้และก็กระบวนการตรวจสอบญัตติเนี่ยน่าจะเสร็จสิ้นภายในสัปดาห์นี้ก่อนที่จะบรรจุเข้าสู่ระเบียบวาระการประชุมต่อไปส่วนการชุมนุมและก็การแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ของนักเรียนทั่วประเทศในขณะนี้ก็สามารถใช้เวทีของสภาในการแก้ไขปัญหาได้โดยผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรหรือรัฐบาลสามารถเสนอเรื่องเพื่อขอเปิดประชุมสภาพิจารณาหาทางออกร่วมกันได้หากเสนอเข้ามาก็สามารถขอเปิดประชุมได้ทันที คุณชวนบอกอีกนะครับว่าส่วนตัวในฐานะเป็นประธานฝ่ายนิติบัญญัติเห็นว่าทุกคนต้องทำหน้าที่ของตนเองให้ดีโดยภายนอกสภาจะเป็นอย่างไรก็ตามแต่ภายในสภาต้องยึดหลักเกณฑ์ทำหน้าที่ของตัวเองให้สมบูรณ์ที่สุดฟังเสียงกันครับ
เข้าใจว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรนะเพราะว่า ถ้าเป็นความประสงค์ถอนแล้วก็ปรากฏว่าทางนี้ก็เข้าใจตอนแรกลงชื่อไว้ก่อนใช่ไหมครับก็ พาชื่อออก ถ้าหากว่าเป็นไปตามนี้ก็หมายความว่า ชื่อนั้นก็จะไม่มี แต่ว่าในส่วนสภาเวลาเขาสอบเนี่ยเขาจะลงละเอียดสมมติมีการฆ่าชื่ออะไรอาจจะสอบถาม เช่นสอบถามท่านผู้นำฝ่ายค้านหรือสอบถามเจ้าของชื่อครับประธานไม่มีสิทธิ์ที่จะไปสั่งนัดประชุมพิเศษโดยเอาเรื่องใดเรื่องหนึ่งถ้าไม่อยู่ในระเบียบวาระครับ ถ้าถ้าฝ่ายใดเสนอเข้ามาก็ยินดีร่วมมือกันฮะ
อ่ะทีนี้นักข่าวถามต่อถึงเรื่องของปัญหาอื่นๆที่เกิดขึ้นในสภา อย่างเช่นกรณีที่มีการแฉนะฮะที่ระดับอธิบดีเนี่ยพูดกลางวงประชุมว่ามีการเรียกรับเงินกัน
ค่ะ
คุณชวนเนี่ยบอกว่าก็ต้องเร่งแก้ไขการดำเนินการสอบข้อเท็จจริงโดยด่วนนะครับ และถ้าเกิดว่าหน่วยงานอื่นภายนอกเนี่ยต้องการข้อมูล สภาก็ต้องให้ความร่วมมือ และกรรมาธิการที่เกี่ยวข้องทั้งหมดจะต้องเข้าไปตรวจสอบเรื่องนี้ให้ละเอียดครับ
พูดถึงเรื่องการตบทรัพย์กลางสภานะคะ ต้องบอกว่ามันมีความคืบหน้าตามลำดับนะคะ แต่ว่าล่าสุดเองคุณศิระเจนจาคะ ต้องเรียกชื่อใหม่นะ เป็นสายเปย์เลยอะคุณเท
ครับ
คือไปเบิกเงินสดเงินแสนมาเลยนี่แล้วก็มาถือโชว์แบบนี้ บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยให้อธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเนี่ยชี้ชัดมาเลย
อืม
ใครที่โทรไปเรียกแล้วก็บอกว่าเอาห้าล้านอะ
เออ ไหนๆ
มาบอกเลยบอกชื่อเลย แล้วเงินที่อยู่ในมือคุณศิระตอนนี้ หนึ่งแสนบาท เดี๋ยวจับแจกไปเลยให้ไปเลย
อืมไหนๆก็เปิด้เรื่องมาแล้ว
โอ
พูดมาเลยว่าใคร
ใช่ค่ะ ซึ่งคุณศิระเจนจาคะประธานคณะกรรมาธิการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎร บอกในวันพรุ่งนี้เนี่ยคณะกรรมาธิการเขาจะมีการประชุมกัน เรื่องของการตบทรัพย์กลางสภาที่อธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลออกมาเปิดเผยเนี่ยแหละ อยากจะรู้กันเหลือเกินว่ามีใครบ้าง เพราะว่ามีคนบอกอักษรย่อมาบอกว่าเนี่ยเป็นสสนะถูกกล่าวอ้างมา คุณศิระบอกวันนี้เบิกเงินแสนมาให้ดูเลย แล้วถ้าเกิดว่าอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเนี่ยบอกชื่อสสที่ถูกกล่าวอ้างมา ตัวเองจะมอบเลย หนึ่งแสนที่อยู่ในมือเนี่ยเพื่อจะเป็นขวัญกำลังใจให้กับการที่กล้าเปิดโปงสสที่กระทำความผิดค่ะ ซึ่งหากมีการเปิดเผยรายชื่อสสเรียกรับทรัพย์แล้ว สสคนดังกล่าวเองก็ต้องออกจากกรรมาธิการงบประมาณ และคณะอนุกรรมาธิการ แต่หากว่าอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลไม่ยอมเปิดเผย ก็จะต้องรับผิดชอบในคำพูดของตัวเองด้วย เพราะว่าทำให้สภาเกิดความเสียหายค่ะ
อธิบดีได้ยืนยันว่าเป็นใครนะครับ ท่านรับไปเลยนะครับ จากเพื่อนของศิระนะครับ รวบรวมกันมานะครับ แต่ท่านไม่พูดท่านต้องรับผิดชอบ ท่านเหมาะสมจะเป็นอธิบดี ต่อไปหรือไม่ควรจะรับราชการอีกต่อไปหรือไม่ เพราะว่าท่าน ทำให้คนเข้าใจว่ามีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไปเรียกรับเงินจำนวนห้าล้านนะครับหากท่านพูดรับไปไปเลยนะครับ และกรรมิการต้องเอาสองท่านนี้ออกจากกรรมิการครับ
พูดถึงพอท่านอธิบดีเนี่ยเปิดเรื่องมาแบบนี้เราก็อยากรู้เนาะคือระดับอธิบดีพูดเนี่ยมันก็อาจจะต้องมีมูลแล้วล่ะแต่อยู่ที่ว่าท่านเนี่ยจะจะยอมเปิดเผยไหมนะฮะสองรายชื่อที่ว่า
ค่ะอืม ใช่ ค่ะ